กดยัง กดแล้ว โอเค ดีครับผม เดี๋ยววันนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่กศนหรือว่าศูนย์การเรียนรู้นอกระบบ หรือภูเก็ต โอเคอ่านไหมกด โอเค เดี๋ยวพามาดูเธอว่ากลุ่มที่เขาให้โอกาสเรียน ศูนย์เรียนรู้นอกระบบนี้เธอว่ามีกี่กลุ่ม รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ฮันน่ะ อยากรู้ไหมว่ามีกี่กลุ่ม
อยากรู้
เมื่อตะกี้เราอ่านเจอเรายังตกใจในตัวเรา เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยว แต่ว่าไม่ต้องถ่ายให้ติดชื่อเขานะ
อ่ะ
ตรงไหนอะ
ไม่ติดหรอก
โอเค เราอ่านเจอที่ว่าเห็นมีสี่กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกคือ กลุ่มผู้พิการ
อ่ะ
กลุ่มแรกนะเป็นกลุ่มผู้พิการ กลุ่มที่สองคือกลุ่ม เกี่ยวกับ อะไรนะสถานพินิจ
อ๋อสถานพินิจ
แล้วก็กลุ่มที่สามกลุ่ม เหมือนกับอะไรนะ ผู้ เรือนจำอะไรสักอย่างชาวเรือนจำ
ชาวต่างด้าวหรือเปล่า อ๋อเรือนจำ
แต่กลุ่มที่สี่นี่ทำให้ผมทึ่งเลย มันเป็นมีกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มชาว เหมือนกับเขาเรียกไม่ได้ต่างด้าวน่าจะต่างด้าวก็ได้ เพราะว่าชื่อเป็นที่ผมอ่านนี่มันเป็นชื่อแบบ ไม่ใช่คนไทยเลย 100% แล้วผมถามครูเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ ทำให้ผมทึ่งว่าเอ้ยการเรียนรู้นอกระบบนี้ไม่จำเป็นต้อง เป็นคนไทยก็ได้ แต่ว่าเขาให้โอกาสทุกคนเลยไม่ว่ากลุ่มคนพิการ กลุ่มสถานพินิจกลุ่มเรือนจำหรือว่าเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ
คือสิ่งที่ทึ่งกว่านั้นอีกรู้ไหมเกรดเฉลี่ยเขาได้เท่าไหร่
เท่าไหร่
2.4
โห
เกรดเฉลี่ยเขาเยอะมากนะต่างกับอันนี้ผมไม่ได้ว่าคนไทยนะแต่ว่าหลายๆคนในนี้ไม่ถึง2ก็มี
โห
ทำให้ผมว่าเอ้ยโคตรทึ่งเลยว่ะเขาก็มีความพยายามมาก แต่ว่าวุฒิที่เขาได้น่าจะเป็นมเขาเรียกว่าอะไรประถม มันมีประถมมต้นแล้วก็มปลาย เหมือนถ้าใครเข้ามาดูวิดีโอนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีข้ออ้างหรอกที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆถ้าคุณ ลองเปิดใจแล้วก็หาโอกาสมาศึกษาดูศูนย์การเรียนรู้หรือว่าการศึกษานอกระบบ อาจจะ ทำให้คุณมีวุฒิแล้วก็ หาอาชีพง่ายขึ้นสำหรับคุณนะครับวิดีโอนี้ที่ผมให้ก็แค่ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมทึ่งส่วนตัวเลย ส่วนคนที่มีความสามารถก็ไปศึกษาหาความรู้ ทั่วๆไปได้ ไปแล้ววิดีโอนี้แค่นี้